รับมวยเฉยอยู่หัน
กระลำมวยละก้อนนั่น
โอ้ย
ตีไปมันถึงใจแม่เจ้าภาพเบิ้งแล้วสิบอกยังไง
นี่
เอาเห็นไหนบัด
จับแน่นๆ
เออเห็นขึ้นแล้ว
ซัดแม่นตายก็บอกแล้วนะ มัน ไม่ยังมัน
เย้
อะไร
มึงเฮ็ดหยัง
กูจะตีมันให้เขาเบิ่ง
มันบ่ได้ตีมันเลยบางเรื่องนั่น
ตีไผ
เขาเบ้าตากูดังตบบางเรื่อง
มึงมานั่งอย่างอยู่นี่
เอากูกระสิมาเบิ่งมึงตัวมึงมามึงสิสาธิตให้เบิ่งแมว้
โอ ยหมองนั่งเบิ่งเบิ่งไปอยากเหมารถไปนั่งเบิ่งอยู่หน้าแก่พุ่นก็ได้
กูก็ยังเห็นใกล้ๆหันหลังเบิ่งด้วยบัดนี้โอ๊ยเจ็บปวดไปเบิดเลยอ่ะ
โอ้ยขอโทษ I am sorry happy very much
บู
แม่
แค่
แม่
หือ
เจ้าภาพหัวลุก
แค่เดี๋ยวนี้
เจ้ายายกดก
เอาเลยลูก
ตายตายเลยตายเลย
าหาแม่คนจีน
ตายเลย
ใส่งอนกองมาแล้ว
ตาย บ่ต้องมาโศกบ่ต้องมา
ฟาดมาอีก
ตายตาย
แห้งกว่านั้นแห้งกว่านั้น
เอาละ
ถ้าจะเห็นหลวงพ่อดีก็รู้ตายเลย
กอกหูเออนั่นละ
มันสิเป็นกรรมเวรต่อไป
น้ำน้อยอีก น้ำอีกน้ำอีก
สิไป
น้ำอีกเลยนั่นนั่นใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ๊ย ปักกันหลันนะ
ครับสวัสดีแฟนพี่น้องแฟนมวยทุกท่านวันนี้ ของเราพบกับมุมแดงและมุมเงิน มุมแดงกำลังถอดเสื้อครับ
ว่าเศร้าเลย
ต่อสองหนึ่งสำหรับมุมเขียวและมุมแดงช่าง
เขาหากูจนสิตายจะได้จะพากเสืออยู่ น่าจะตีกับพ่อกัน
หมอลำหมอลำ
เอิ้นหาพ่อดีเจ้าภาพ
คอยมึง
ว้าย ค่อยจะได้มาล้ำผู้หญิง
เออหมดลูกมึงย้อนติดนันใจแล้วเร็วไทยเม
เอาเร็วๆลูกเร็วๆใส่ไปเอาไหมลูกเอาไหมหนึ่งสองเออนั่น
พัดฮึ โอ้ กูเบื่อเมื่อยใช่ไหม
ร่วมหัวกันกูสุกคนเลย
เอาล่วงหัวอย่าง
มึงมาต้องมาเว้าดอก
อ่านจังสี่ได้อีหลาบางหันมันสิจบเรื่อง
หุบปาก
คือเรื่องนี้มองจบเรื่องมันคือมึงต้องตายแหม่มันจะถึงจุดท้ายแหมกแล้ว
เข้าหัว
ต้องปล่อยให้เขาตีคักๆ
ดังโตบแบบนี้
เป็นยังไงบานนี่
เจ็บบ่บัด
ป้าทั้งเสียบทั้งจุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อยาก
มาดิมาดิเขา
ไม่อยาก
เขาไปบอกเขาไหมเนี่ย มา
เอ้า
ยัง
มึงเสียเอาหน้าตีไม่ใช่ไฟจังไหน
เอาบอกซับเบลอล่างเมี่ยมทาแล้วไหม
แย่นี่เนาะ
บักสันดานย่างดี บักลูกทรพี่บักลูกบวง
เฮ็ดหยังผิดล่ะแม่
บักคือดอก
ปาติจู กองเขานี่แม่แตงเมืองนคร
หัวล้านลื่นคู่
เออ
กับแม่หลามนี่เอามาให้กูสองกองสามกอง
เงือดคักที่แม่
มึงกินดีๆบ่ได้แมันบ่
เงือดคักตัว
มือนี่ละมือตายของมึง
ได้เงินบ่ข่อย
ค่อยค่อยเราแม่แม่
ไปแต่ได้เงินข่อยบ่
มึงเรื่องบุญคุณพ่อบุญคุณแม่คาน้ำนมจะได้ใจสิมาทำอารัมตริยกรรมกับกูแบบนี้
ข่อยบ่ได้กันนั่นเด้ เงือดคัก
คอยลูกเจ้าที่แม่
มึงอย่าอยู่ละบักสันดานมา หืมหืม ยังละบาด สายใจมึงไปบาดนี้อีเจ้าภาพ
เดี๋ยว สาดขูดหลังกู
มันขูดหน่อยโพดต้นนั้น
เอ้ามึงมาตีกูให้หยังกูเป็นนักแสดงไม่เอา
เรื่องนี้เหตุเกิดจากมึงสองคนหนา
เหตุเกิดให้หยัง
มึงอย่าเบิ้งกล้องขาน้อยขาแม่จำพ่อจดจงจะให้ลูกกับกูขากัน
อ้าวก็กูมักเรื่องนี้กูชอบเรื่องนี้กูอยากเบิ่งเรื่องนี้กูอยากชอบเรื่องนี้ไอ้หลายเรื่องนี้
ครูรู้นักว่าลีลาวดีแต่งอ่อนแต่เขียวอะไรพี่หมีแค่จับปลาที่ต้นมึงก็ไม่อยากเบิ้ง
อ้าวกูบ่มักเรื่องนั้นกูชอบเรื่องนั้นกูบ่ชอบเรื่องนั้นกูบ่มักเรื่องนั้นไอ้นั่นแหละ
มึงจะให้กูศูนย์เนอะ
ตีกูหยังกูเต้นแลบใส่
มึงมาตามว่าดอก
อุ้ย ไม่หยังไรเย้ย ไว้